ท่านตีเอาดอกผู้เดียว
ยกเสา
มาลุก
นะครับ
เราได้คนยกเสาเอกนี่นี่
ต่อเติมหน้าบ้านนะครับ
เอาไปเบิ่งก่อนเอามาไม่เชื่อเออเบิ่งนู้นเรารักรักมัน
ต่อเติมหน้าบ้านยกยกเสาต่อเติมหน้าบ้านนะครับ
เลยตั้งให้เลย
ยกเสาต่อเติมหน้าบ้าน
เอาเลย ห้องไหม
ต่อเติมหน้าบ้านครับ ต่อเติมที่กันศาสตร์ครับผม
อยู่บ่ ตัวนี้มันคือว่ามันในเขา ไปคือเดียวลายมันลงชื่อ
เสาที่สองนะครับ
ไอ้ มึงยกอยู่แล้วยกอยู่
เสาที่สอง <laughs> สองไอ้น้อง
เฮ้ยเตะเขาแล้วก็ได้เออ
สองไอ้น้อง สองไอ้น้อง
หนึ่งสองแล้วอู้
เอาเอิบ
อู้นี่ขึ้นขึ้นขึ้นเอาปะไอ้ปะนะ
เอิบ เอิบ
ว่าเรายกผู้เดียวดิเออ
เอิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัดไปเข้าในเขา มันเลียมมัน
เอาเอิบ เอาหัวเท่งเอาหัวตรงเด้อ เอาหัวเท่งเอาหัวตรงเด้อ
แนวหน้านี่บ่ เอามันลุดไปก่อนแล้วเดี๋ยวนี้ เนี่ยมันได้ไหมคือเดี๋ยววันนะเอาเอาไว้ เอาลูกเดียวมึงนี่ก็ เอา ได้
เอาหัวเท่งเอาหัวตรง
นี่มาแล้ว ยังไง เอาหลาย ถอยขึ้น เห็นไหม ดูบ่แยงมันบ่
เอาหัวเท่งเอาหัวตรง
อะ นี่มันเนาะ เห็นไหม
ลมพัดมันสิไม่ง่อยบ่เฮ้ย <laughs>
เอา
ไหมบอก
เฮ็ดลีนึง อ๋อใช่เนาะจำไม่ได้สาว เห็นไหม อืม
คันงวดหน้าเธอเลขกันสิเทพื้น <laughs>
นี่บ่
คันงวดหน้าเธอเลขก็เทพื้น
เอาแล้วครับ นี่ก็ ยิ่งกระย่ามันคะแนนมันยืนอยู่ในกองเราที่ตั้งเขาเกียร์คือก่อน
เอาคักๆเด้อ เอาคักๆเด้อ
หัวมันล้มเขาเหนื่อยอยู่เลย
กระย่ามันคะแนนมันยืนทีมอยู่ดิ
มันมีดึกเสื้อเออ
เพราะว่าตัวนี้มันเกี่ยว ตูดมหาลายนี่ก่อน มัน ข้อนั่งนะ อืม
มันเป็นอะไรอย่าง
ดูทาลาย แล้วมันยิกได้ตัวนั้นนะ แต่นี่ไปพูดเลยว่าเกียร์พูดเลยไปเรื่อยๆตรงใกล้
ไปคุณเลย
บอกมาทางเลย
ไปทางคุณแล้วไปไป
ไปทางนี้ไปทาง
ไปเลยเต้ไปทางเด้อ
เดี๋ยวต้องก่อนเด้อเออ
เอาไม้อยู่บ่ตกมาบ่
ไปไปไปพูดเลย ไปเต้เปิดนี่ก็ได้
นั่นแล้วนะบ่
ไม้นี่ฮักเราเพิ่งเอาแล้วนะ
อืม
เอา
ดำเสม
ยี่ไป
เอาเอาเด้อ
มีแล้ว
เอาเอ
มา ระวังไม่ไวได้ไงเนี่ย บ้าไม่ไวนะครับ เอาละบ่
เอาเอิบ
พระเอ้ย
เอิบ
บุกเลย
เอา เอิบ ตรงอยู่บ่
ตัวนั้นอยู่
เอาขึ้นบิน
เออ
วางลงตอนแตกดีเลยก็
หอยบินเนาะ
บินแต่เขาว่างพอดีเช้าอยู่ดิ
สีมันคือมีคือเดียวเนาะ
ผ้ามันครับ
แม่นบ่อ๋อเพื่อที่จะได้แกะแบบ
อืมผ้ากันเลือด
แกะแบบ
มันคือแบบ
แกะแบบ ถอดแบบ
เอาละ
เอาอึบ
โอ้ย
อึบ
กันใหญ่อยู่มันนะเนี่ยยกยกน้ำมือคนนะ คือเก้า
อืม
เอาหนึ่งสองสาม
สองสาม
วัดเลย วัดได้เลย ได้เก้ามือละมั้ง มัดเลย
แม่ก็ลืม <laughs> จะไรแต่ปั๊มหาลูก
ยึดหรือเปล่า
เอาไปเลิกกับด้วยเองวะเสา
เวลาเขาส่งตอนเขาลงนะครับ
อ๋อ
นี่เด้เหลี่ยมมันนี่นะครับนี่
มีอยู่หั่นเด
เหลี่ยมมันนี่มันเตะ
มันก็มีอยู่หั่นเดสัญญาณมัน สัญญาณมันก็มีอยู่หั่นเด สัญญาณมันก็มีอยู่หั่นเด
ดึงเลยเด้อ ดึงดึงดึง
ดึงดึงดึงอืม
มัดไปเลย
โอ้ตอนนั้นเนาะนี่เนาะ ตอนนี้ก็มีนะ
ตัวนี้มัน
ว้าย
เดี๋ยวมัน
โอ้
แล้วติ๊กเจ้าหมีอย่างก็เจ้านุ่งชกลงเลย
เอาเด้อ
เออ วันนี้แล้วเฮ้ยมันนุ่งโซ่ขยาวเลยแห่งฮอน
อืม
ค่อยขันยากนุ่งชกขาเยอะ
อืม วันนี้เลยมันเย็นเลย
ก็ยังส่งขาสั้น ยังอยู่อยู่ตะกร้ายังไม่ได้ซัก
แอร์ดีบ่
ยังไม่ได้ซัก
บอกไปพุ่นบอก
เอาให้มันเสิงเด้อ
มัดเล็กมัดนี้
เอาให้มันเสิงเด้อ
เดี๋ยวหลังนี่ดิเบิดเจ้าเก็บเลยวะ
เก็บเฮาหลังเลย
เอาเจ้า
อืม
อย่าหายเดี๋ยวขาดขา
ยังปากกาไปเลยนี่ฮะน้ำทิ้งฮะเอาแจน้ำมาก่อน
ยกเท้า ขาดขาขาดขา
มีได้อันนั้นบอก
อืม
มีได้บีมบอกบีมเสร็จแล้วนี่ บีมนี่ได้ป่ะครับ นี่ได้นี่ดันมาที่นี่แต่มันจะเป็นน้ำทิ้งในการนี้
แดดแดดยานเลย
ยานบ่เออมีเบียร์
ยาน
อืม
เช่าหน้า
คนบ่ใส่หมวก
ใช่นะเช่าหน้าบ่แห้งนะ
<laughs>
แดดแดดยานคนบ่ใส่หมวก
อืม
อืม
ทางในทางใน
บ่ได้แม่นคนบ่ใส่หมวกยานแดด พี่น้องเอ้ย
อืม
แดดยานคนบ่ใส่หมวกเปิดมันเก่งที่เขาปฏิวัติตรงนั้นเลย
อืม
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 ในแต่งสูตรเข้าไปหามัน
เก่งขนาดว่าติ
แต่งสูตรเข้าไปหา
อยู่ในพื้นดินพอทำนี้เนาะอีนายนะเราเอาขึ้นไปอยู่นอกมันเด้
โอ้ โอ้
ก็ปูนแล้วติดปูนแล้ว
ก็ปูนมาบอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรอีบันนี้ผัด
ดิ่งคอยอยู่ใส่วะ
อืมเอา หาอุปกรณ์อุปกรณ์
ใส่หมวกอยู่ใส่หมวก ใส่ปานหมวกอย่างแล้ว
อุปกรณ์อุปกรณ์
เอาหมวกใบใหญ่สักนี้ตรงขึงอย่างนี้
ยกเสาต่อเติมบ้านนะครับผม
ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อขึ้นแล้วเด้อขึ้นแล้ว
วีออกมาเลยฮะ เนี่ย ฮะวีออกมาหนังสือฮะ เดี๋ยวจะวีจะวีรักนะ
หน้าบ้านเลย
วีซื้อวีออกมา
ขึ้นแล้วค่ะ
โพดโพด ขึ้น อีก พอพอพอนี่ละ
หนึ่งเสาแรกสองเสาสามเสาสี่เสา
อ๋อทับ
ปลาตุกบ่
ไก่ ดีมันจะลืม ดีมั้งโอ้ย
เหงื่อทุกเม็ด
ชีวิตปูนละ ไม่ได้ทุบไหมไม่ได้ก็ได้
เหงื่อทุกเม็ด
ทุบตีน อีกเลย อีกมาอีก
ตอนนี้ก็ตั้งเสาครบทั้งสี่เสาด้วยครับเด้อ
ติดติด
ต่อเติมหน้าบ้านครับ
ติดเลย
ต่อเติมหน้าบ้านทำที่ กันศาสตร์
เท่าเดิมเลยแม่นบอกกับตัวนี้
<laughs> ป้องกันศาสตร์ อืม ทำที่กันสาดด้วยครับเด้อบ่ไหวฝนตกมาแล้วสาดเข้าเฮิน
ไม่ใช่ไม่ขอความกว้างนั่นมาเท่าเดียวบอก
อืม
ความกว้าง ตัวนี้
เออสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบบ่
สี่เมตร
แผนกเชื่อมก็เชื่อมไปครับแผนกเล็งก็เล็งไปนะครับ <laughs> แผนกเชื่อมก็เชื่อมไปแผนกเล็งก็เล็งไปนะครับ
งาน
ต่อเติมหลังคาครับผม แผนกตัดก็ตัดนะครับ โอ้โห ไม่มีชุดป้องกันอะไรเลย
พัดตรงลงมาแล้วมันยังจะเป็นมุ่งนี้
<laughs> ดิบๆบ้านๆดีครับไม่มีชุดป้องกันอะไรเลย
เออพัดลงไปขนาดนั้นแล้วมองที่
วันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งกกไม้ครับ ตัดแต่งกิ่งกกไม้ แผนกแผนกตัดแต่งกิ่งกกไม้ครับ
เดี๋ยวมันเป็นแรมมาตัดที่ฮับแล้วพ่อแล้วทั้งนะฮะ มาฟังเลยพี่ มันก็แรมฮับเดียวแล้ว ตัดที่ก้อนเคิงฮะ
ตัดแต่งกิ่งกกไม้
เอ๊ะมันพี่ก่อนไหมฮะ แล้วมันจะเป็นแรมฮับเดียวฮะนับมาพี่ นับก้อนเคิงเนี่ย
ตัดงานลำไยเด้ออย่าไปตัดผักหวานเด้อ
เออมันแรมฮับเดียวแล้วไปตัดเอาผักหวานเลย
ผักหวานอย่าไปตัดเด้อ
พอเออนั่นละ
อืม
ตัดไปฮะ
ตัดแต่งานลำไยเด้ออย่าไปตัดผักหวานเด้อ
เอาพอแล้วมันมีฮะปิดปิด
แผนกตัดก็ตัดแผนกขนก็ขนนะครับ แผนกตัดก็ตัดแผนกขนก็ขน
หักเอาพอปิดเชิงฮะ เอาละ เอาไปได้หักเอา หักเอาเลยเออ อันนี้จากที่ตัดตรงนี้ โอ้
ตัดดีๆเด้อ <laughs> แบม
เออมันจะเจอมาหาดิเอาตรงนั้นละมีฟักเดี๋ยวต่อไว้